สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับ teacher นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้ teacher เป็นตัวอะไรคะ Teacher เป็นแม่มดใจดีนั่นเอง แล้วก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราเดินทางกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในป่าแล้ว เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ โอ้ ต้นไม้เต็มเลย อุ๊ย ต้นแอปเปิลอยู่ตรงนั้นเอง เด็กๆดูสิคะว่ามีแอปเปิลกี่ผลคะ โอ้ มีสองผลนั่นเองนะคะ มีลูกเล็ก แล้วก็ลูกใหญ่ด้วย ดูดิ ขนาดมันไม่เท่ากัน เด็กๆดูลูกใหญ่ก่อน ลูกใหญ่ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ Big ใหญ่บอก big เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามา spell กันก่อนนะคะ B I G big อีกลูกหนึ่งนะคะ ลูกเล็ก อีกหนึ่งลูก ลูกเล็กภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ Small เด็กๆพูดตาม teacher นะคะ S M A L L small เล็ก เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ Big B I G big ใหญ่ B I G big ใหญ่ Small S M A L L small เล็ก Small S M A L L small เล็ก เก่งมากค่ะเด็กๆ คะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆ เตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดหนูน้อยคนเก่งค่ะ เปิดมาที่หน้า 32 นะคะ แล้วเด็กๆ นะคะ มาอ่านโจทย์ตาม teacher ก่อนนะคะ หนูหนูคนเก่ง ระบายสีรูปภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดให้สวยงามนะคะ ค่ะ เด็กๆ มาดูนะคะ ข้อที่ 1 number 1 นะคะ จะเป็นรูปใบไม้นะคะ ทั้งหมด 1 รูป 2 รูป 3 รูป ให้เด็กๆ สังเกตดูนะคะ ว่ารูปใบไม้รูปที่เท่าไหร่นะคะ ใหญ่ที่สุด รูปที่ 1 ใช่ไหมคะ ใหญ่ที่สุด รูปที่ 2 ใช่ไหมคะ รูปที่สามใช่ไหมคะ ใช่นั่นเองนะคะ รูปที่สามใหญ่ที่สุด เสร็จแล้วเราเจอแล้วเราก็ระบายสีลงไปเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ Teacher เอาใจช่วยนะคะ เด็กๆ ทำเลย อวดคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าเด็กๆทำได้นะคะ เก่งมาก ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดู ข้อที่สอง number two เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ รูปจักรยาน เรามานับดูสิคะว่ามีจักรยานกี่คัน หนึ่ง สอง สาม มีสามคันนะคะ เด็กๆมาดูสิคะว่า คันที่หนึ่งใหญ่ไหมคะ คันที่สองใหญ่ไหมคะ คันที่สาม เด็กๆเลือกคันไหนคะที่ใหญ่ที่สุด คันที่หนึ่งหรือคันที่สองหรือคันที่สามคะ คันที่สองนั่นเองใหญ่สุดเลย เด็กก็ระบายสีลงไปเลยนะคะ จักรยานนะคะ จักรยาน คันที่สองใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ค่อยๆระบายนะคะเด็กๆ ระบายสวยๆเลย ไม่ต้องรีบนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม number three เป็นรูปร่มนั่นเองนะคะ รูปร่มนะคะ มีสามขนาดเลย คันที่หนึ่ง คันที่สอง คันที่สาม เด็กๆดูสิคะ สังเกตดู คันที่เท่าไหร่คะใหญ่สุด Teacher เจอแล้ว คันที่หนึ่งนั่นเอง ใหญ่สุดเลย แล้วก็ระบายสีลงไปนะคะ ระบายสีลงไปเลย คันนี้ใหญ่สุดเลยนะคะ คันที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่อยๆระบายนะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูด้วยว่าหนูเก่งมาก รู้จักการสังเกตด้วยว่าคันนี้ใหญ่ที่สุดนะคะ คันที่หนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ ต่อไปเด็กๆดูนะคะ ข้อที่สี่ number four number four เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นรูปปลานั่นเอง ปลามีทั้งหมดกี่ตัว เราลองมานับดูก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆช่วยกันสังเกตนะคะ ปลาตัวที่เท่าไหร่คะที่ใหญ่ที่สุด ตัวที่หนึ่งใช่ไหม ตัวที่สองใช่ไหม ตัวที่สามใช่ไหม ใช่นั่นเอง เราก็ระบายสีลงไปนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ เด็กๆ ระบายสวยๆนะคะ เก่งมาก น่ารักมากเลย เด็กๆของ teacher นะคะ รู้จักการสังเกตว่าตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ เด็กๆ สวยๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว มาดูซิว่า ข้อที่ 5 number 5 เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นรูปหอยทากนั่นเองนะคะ หอยทากมีกี่ตัวคะ เด็กๆช่วยกันนับก่อน หนึ่ง สอง สาม ตัวที่เท่าไหร่คะ เด็กๆสังเกตดูซิ ตัวที่เท่าไหร่คะ ที่ใหญ่ที่สุด ตัวที่สองนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ระบายสีลงไปนะคะ เก่งมากเลยนะคะ teacher เอาใจช่วยนะ เด็กๆทำเก่งมาก รู้จักสังเกตนะคะ ว่าตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ค่ะ ของเราก็เสร็จลงแล้วนะคะ เด็กๆคะ เก่งมากเลย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดกันไปแล้ว teacher เชื่อว่าเด็กๆเก่งทุกคน teacher เอาใจช่วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือคลิปการทำของเด็กๆนะคะ มาให้ teacher ดูด้วย teacher จะคอยดูนะคะ วันนี้เราหมดเวลาแต่เพียงแค่นี้ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย